สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 กันนะคะเป็นสูตรใหม่ ทั้งหมด 5 สูตร สูตรใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่า งวดที่แล้ววันที่ 1 พฤศจิกายน 63 สูตรหลายๆ สูตรมันเข้ามาเพียงแค่สูตรเดียวนะคะซึ่งสูตรเดียวสูตรเดิมที่มันเข้างวดวันที่ 1 พฤศจิกายนได้ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะหาสูตรใหม่นะคะเป็นสูตรใหม่ 5 สูตรนะคะ 5 สูตรมาชนกันว่าตัวไหนมันจะชนกันบ้างแล้วก็ โอกาสและความน่าจะเป็นตัวไหนมันน่าจะมามากกว่ากันนะคะ แล้วก็สูตรนี้อาจจะเป็น บางสูตรก็เพิ่งจะ เข้านะคะบางสูตรก็ เดินเข้ามาแล้วนะคะอย่างเช่นสูตรที่3เนี่ยเข้ามาแล้วทั้งหมด11 งวด 10 งวดนะคะแต่ถ้าว่า งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 เข้าต่อก็จะเป็นงวดที่ 12 แล้วนะคะบางสูตรก็เพิ่งเข้ามาได้ 4 งวด 5 งวดนะคะเรามาดูค่ะว่าสูตรของเราจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะสูตรแรกขอสูตรแรกก่อนนะคะ สูตรแรกเราใช้ หลักแสนนะคะบวกด้วยหลักหน่วยบนนะคะหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบนก็จะเป็น2บวก1นะคะ2บวก1ได้เท่ากับ3เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ก็ได้เท่ากับ4เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่6ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่1เป็น1นะคะก็จะได้3 4 0 1นะคะเป็นสูตรแรกของ วันที่1พฤศจิกายน63หลักหน่วยบนนะคะ ทีนี้สูตรที่2นะคะสูตรที่2ให้ดูที่ สูตรที่2นี้ดูที่เส้นสีน้ำเงินข้างบนนี้นะคะเป็น หลักหน่วยบนบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1นะคะหลักหน่วยบนก็คือ1หลักร้อยก็คือ1 1บวก1ได้เท่ากับ2เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น3เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น4เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่7เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1นะคะก็จะได้2 3 4 1คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่1พฤศจิกายน63สูตรที่2ต่อไปสูตรที่3นะคะ สูตรที่3นี้ให้ดู เส้นข้างล่างนี้นะคะ เส้นข้างล่างเป็นหลักหน่วยบนบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2นะคะหลักหน่วยบนก็คือ1หลักร้อยคือ4นะคะ1บวก4ได้เท่ากับ5เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่3นะคะ5บวก3ได้8 เลขเด่นตัวที่4ขออภัยนะคะเลขเด่นตัวที่3นะคะ บวกค่าคงที่5ได้เท่ากับ13เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่1ก็ได้4ก็จะได้5834คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่1พฤศจิกายน63นะคะ ส่วนสูตรที่3สูตรที่4นะคะสูตรที่4สูตรที่4นี้ ให้ดูเส้น สีแดงข้างบนนี้นะคะเราก็จะได้ หลักหน่วย3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่2ก็จะได้9บวก4ได้เท่ากับ13เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น4เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น5เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่3เป็น8เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่1เป็น9ก็จะได้3 4 5 8 9คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่1พฤศจิกายน63สูตรที่4มันอาจจะหลายตัวนะคะแต่เมื่อเราไปชนแล้วมันก็จะ ช่วยให้เรา ง่ายในการตัดสินใจนะคะถ้าสมมติว่าสูตรทุกสูตรมันเดินดีนะคะต่อไปสูตรที่5สูตรสุดท้ายนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่เพิ่งเข้ามาได้เพียงแค่4งวดนะคะแต่ว่าก็ลองดูเผื่อมันเดินต่อนะคะ ก็ให้ใช้ ตรงนี้นะคะเป็นหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4ก็คือ เป็น8บวก5ได้เท่ากับ10 8บวก5ได้เท่ากับ13นะคะ8บวก5ได้เท่ากับ13นะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3ต้องขออภัยเขียนผิด เขียนไว้ล่วงหน้าแล้วมันผิดนะคะ เราเอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะ8บวก5ได้เท่ากับ13เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2ก็เราจะบวกไปทีละ1นะคะเป็น4 5 6อย่างนี้นะคะก็จะเป็นเลขเด่นของหลักหน่วย บนงวดวันที่1พฤศจิกายน63นะคะสูตรที่5ต่อไปเมื่อเรามาดูครบทั้ง5สูตรนะคะอันนี้มันย้อนหลังมัน ถ้าไม่มีสูตรหลุดก็ใช้ได้นะคะก็คือ สูตรทั้งหมด5สูตรมันชนกันที่เลข3ชนกันก็5สูตรครบ เลข4ก็ชนกัน5สูตรครบนะคะ มีชนกันครบ5สูตร2ตัวก็คือ3กับ4นะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือ04นะคะ404หลักหน่วยคือ4ตัวที่เราคำนวณได้ ทั้ง5สูตรก็คือ4อันนี้นะคะ ก็ถือว่า เข้านะคะสำหรับ สูตรนี้ 5 สูตรนี้ แต่ว่ามันจะเดินต่อไปได้อีกไหมในวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 เราก็ไปลุ้นกันนะคะ แล้ว เลขเด่นของเราวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็คือ สูตรแรกนะคะสูตรแรก5บวก4นะคะ5บวก4ได้เท่ากับ 9 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 บวกค่าคงที่ 1 ได้เป็น 10 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 0 เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 6 ก็ได้ 6 เลขเด่นตัวที่ 4 เราบวกค่าคงที่ 1 ก็ได้ 7 เราก็จะได้ 9067 คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สูตรที่2สูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 นะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 2 ดูเส้น สีน้ำเงินข้างบนนี้นะคะ เป็นหลักหน่วยบนคือ 4 บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่ 1 คือ 1 ก็เท่ากับ 5 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 6 เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 7 ก็จะได้ 5 6 7 นะคะ งวดนี้ลืมไปข้างบนต้องบวกค่าคงที่อีก 7 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1 ด้วย อันนี้บวกค่าคงที่ 7 ได้เท่ากับ 4 ด้วยนะคะ สูตรที่ 2 ผ่านไปนะคะ ต่อไปสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 เราก็จะได้ ดูเส้น ข้างล่างนี้นะคะ หลักหน่วยบนบวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวครั้งที่ 4 ครั้งที่ หลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะคะ ก็เป็น 4 บวก 5 ได้เท่ากับ 9 เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ 9 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 บวกค่าคงที่ 3 ได้เท่ากับ 12 นะคะ เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 2 เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 5 ได้เท่ากับ 7 เลขเด่นตัวที่ 4 บวกค่าคงที่ 1 ได้เท่ากับ 8 นะคะ ก็จะได้ 9 2 7 8 คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สูตรที่ 3 ต่อไปสูตรที่ 4 นะคะ สูตรที่ 4 สูตรที่ 4 ดู เส้นข้างบนตรงนี้นะคะ เป็นหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 2 ก็คือ4บวก8นะคะ ได้เท่ากับ 12 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 2 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 3 เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 4 เลขเด่นตัวที่ 4 บวกค่าคงที่ 3 เป็น 7 เลขเด่นตัวที่ 5 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 8 ก็จะได้ 2 3 4 7 8 นะคะ เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 16 พฤศจิกายน 63 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สูตรที่ 4 นะคะ ต่อไป สูตรที่ 5 นะคะ สูตรที่ 5 หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวที่ 4 3 ตัวครั้งที่ 4 0 บวก 2 ได้เท่ากับ 2 เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็บวกไปทีละ 1 นะคะ ก็เป็น 3 4 5 นะคะ ก็จะได้ 2 3 4 5 เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบน งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 เมื่อเรามารวม 5 สูตรนะคะ 5 สูตรของสูตรใหม่นี้จะเดินต่อได้ไหม เรามาดูว่าสูตรที่มันชนกันมากที่สุดคือตัวไหนนะคะ 9 ชนเพียงแค่ 2 สูตรนะคะ 9 ชน 2 สูตร 0 มีแค่สูตรเดียว 6 มี 2 สูตรนะคะ 7 มี 4 สูตรนะคะ 7 มี 4 สูตรนะคะ แล้วก็ 5 มี 2 สูตร 4 มี 3 สูตรนะคะ 2 มี 3 สูตร 3 มี 2 สูตรนะคะ ก็จะได้ 8 ก็มี 2 สูตรนะคะ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือ 7 สำหรับสูตรใหม่ 5 สูตรนี้นะคะ เด่นที่สุดก็คือ 7 รองลงมา 4 กับ 2 นะคะ รองลงมา 4 กับ 2 เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สูตรใหม่ทั้ง 5 สูตรนี้นะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆว่าทั้ง 5 สูตรนี้จะมีสูตรไหนที่เดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรที่มันเพิ่งเข้ามามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินต่อก็ได้ หรือว่ามันอาจจะหลุดเพียงแค่นี้ก็ได้ หรือว่ามันจะเป็นอย่างไรเราก็ค่อยไปลุ้นกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรที่มันเดินดีมา 10 งวดเนี่ยมันอาจจะเดินต่อได้อีก หรือมันอาจจะหยุดเพียงแค่นี้ก็ไม่มีใครทราบได้ แต่ให้เรายึดที่สูตรที่มันค่อนข้างเดินดีไว้ก่อนนะคะ อันดับแรกที่มันเดินมายาวไกลนะคะ ก็เมื่อทั้ง 5 สูตรนี้ตัวที่ชนกัน 4 ใน 5 ก็คือ 7 นะคะ แล้วก็สำหรับ 4 สูตร อันนี้ 4 ใน 5 สูตร แล้วก็เลข 4 เป็น 3 ใน 5 สูตรนะคะ เลข 2 ก็ 3 ใน 5 สูตร รองลงมาที่มันไม่ชนนะคะ ที่มันหรือว่าที่มันชนน้อยนะคะ ที่มันชนน้อยก็คือ 6 ชน 2 สูตรนะคะ 6 ชน 2 สูตร แล้วก็ 5 ก็ชน 2 สูตร 8 ก็ชน 2 สูตร 3 ก็ชน 2 สูตร 1 2 มีอยู่ 7 ตัวนะคะ แล้วเราก็ลองเอาไปชนไปจับ รวมกับ สูตรเดิมที่มันเข้าในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 ว่าโอกาสและความน่าจะเป็นจะเป็นอย่างไร เราก็จะยึดสูตรเดิมไว้ก่อนนะคะ ยึดสูตรเดิมด้วย แล้วก็ รวมสูตรใหม่ด้วย เพราะว่าสูตรเดิมก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะไปต่อหรือว่ามันอาจจะหลุดยังไม่มีใครตอบได้นะคะ ดูสถิติของแต่ละสูตรนะคะ สูตรแรกนะคะ สูตรแรกนี้เข้ามาทั้งหมด 5 งวด ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนะคะ เลขเด่นอยู่ 4 ตัว ก็ยังไม่เคยหลุดนะคะ ก็เข้ามา 7 มาในหลัก หน่วยนะคะ 7 มาในหลักหน่วย สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยาก็ 3 ก็เข้าวันที่ 1 ตุลา 3 ก็เข้าหลักหน่วยนะคะ วันที่ 16 ตุลา 1 ก็เข้าหลักหน่วยนะคะ แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกายนล่าสุดนี้นะคะ 4 ก็เข้ามาในหลักหน่วยเช่นกันนะคะ แล้วสูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้เข้า 6 งวดนะคะ เข้า 6 งวดก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหานะคะ เข้าวันที่ 1 สิงหาก็ ถือว่าเดินดีนะคะ แต่ว่ามันจะหลุดอยู่งวดเดียวก็คือ งวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 ตุลานะคะ หลุดไป หลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาต่อในวันที่ 16 ตุลาและวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ก็เข้าเดินเข้ามาต่อก็รวมทั้งหมด 6 งวด ส่วนงวดนี้ สูตรนี้นะคะ สูตรที่ 3 นี้มันก็เริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆ เลขเด่นมีอยู่ 4 ตัวนะคะ ก็ หลักหน่วยก็เข้า หลักหน่วยก็เข้านะคะ 8 ก็หลักหน่วย 6 ก็หลักหน่วยนะคะ 1 ก็หลักหน่วย จะมีงวดวันที่ 16 สิงหานะคะ ที่มันหลุดไป 1 งวดก็คือวันที่ 16 สิงหา หลังจากนั้นมันก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ 1 2 หลังจากหลุดไปแล้วมันก็เข้ามาต่ออีก 5 งวดรวดนะคะ ก็ถือว่ารวมทั้งหมด 10 งวดสำหรับสูตรนี้นะคะ 9 2 7 8 จะมาไหมในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 เราก็ไปลุ้นกันค่ะ แล้ว สูตรที่ 4 นี้นะคะ สูตรที่ 4 ยังไม่เคยหลุดนะคะ เข้ามาตั้งแต่วันที่ 16 สิงหานะคะ เลขเด่นอาจจะหลายตัวก็คือ เด่นที่ 5 ตัวนะคะ ก็เดินดีก็ค่อนข้างเดินดีมาเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เคยหลุด แล้ว 2 3 4 7 8 จะเข้าไหม เราก็ไปลุ้นกันค่ะ ส่วนสูตรสุดท้ายสูตรที่ 4 มันเพิ่งเข้ามาได้แค่ 4 งวดนะคะ เข้ามาได้ 4 งวดเลขเด่นอยู่ 4 ตัว เริ่มเข้าวันที่ 16 กันยายนนะคะ ว่ามันจะเข้าต่ออีกไหมวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สำหรับ 2 3 4 5 จะมีตัวไหนที่เข้าเราก็ไปลุ้นกันค่ะ สรุปแล้วสูตรนี้ทั้ง 5 สูตร คลิปนี้ทั้ง 5 สูตรนี้ ตัวที่ชนกันมากที่สุด 4 ใน 5 ก็คือ 7 นะคะ แล้วก็ 3 ใน 5 ก็คือ 4 กับ 2 หลังจากนั้น 6 5 8 3 นี้ชนกันที่ 2 สูตรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% เพราะสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนกันนะคะ ไม่ทราบจริงๆว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุด ไม่ทราบจริงๆว่าเลขตัวไหนมันจะมาเลขตัวไหนมันจะไม่มานะคะ ทุกอย่างนี้พูดไปตามสูตร คิด เลขทุกตัวที่ได้มาได้จากการคำนวณ ย้อนหลังนะคะ ได้จากการคำนวณย้อนหลังทางนั้นนะคะ ดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตมาหาความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ไม่มีใครที่สามารถมองเห็น อนาคตว่า เลขตัวไหนมันจะออกจริงนะคะ ไม่มีตาทิพย์นะคะ ดิฉันไม่มีตาทิพย์ดิฉันเพียงแค่พูดไปตามสูตรเท่านั้นนะคะ ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วย ขอให้ท่านโชคดีในวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สวัสดีค่ะ